สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่านนะคะ ญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมา เบอร์โทรที่ร้าน 0644787995 ID Line nut240825 ค่ะ ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขนะคะ
ขออนุญาตคั่นสักครู่นะคะ วันนี้นะคะนุชก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการดีท็อกซ์นะคะ ช่วยสลายไขมัน ล้างสารพิษในลำไส้นะคะ ตัวนี้มีชื่อว่าสมุนไพรช่อฟ้านะคะ เขาเป็น สินค้าโอท็อปนะคะ เป็นสมุนไพรล้วนๆ มีสมุนไพรทั้งหมดด้วยกัน 8 ชนิดนะคะ เป็นตัวช่วยดีท็อกซ์สำหรับใครนะคะที่ไม่เคยดีท็อกซ์เลยนะคะ หรือว่าท้องผูกนะคะ ขับถ่ายยากนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่อายุเยอะระบบเผาผลาญพังนะคะ แนะนำเลยค่ะ แล้วก็สามารถดื่มได้ตั้งแต่เด็กอายุ 9 ขวบขึ้นไปนะคะ สามารถดื่มได้ คุณพ่อคุณแม่อายุ 60 70 80 นะคะ ก็สามารถดื่มได้เหมือนกันนะคะ ดื่มเพียง 1 แก้วก่อนนอนเท่านั้นนะคะ ถ้าใครที่ มีธาตุหนักนะคะ ก็คือขับถ่ายยากนะคะ ให้ดื่มเป็น 1 แก้วใหญ่เลยนะคะ แต่สำหรับใครที่ธาตุเบานะคะ อยากดื่มนะคะ ก็ดื่มเพียงแก้วเล็กๆนะคะ เป็นแก้วเป๊กนะคะ 1 ห่อนะคะ จะดื่มได้นาน 2-3 สัปดาห์กันเลยนะคะ สุดคุ้มค่ะ เพียงห่อละ 150 บาทเท่านั้นนะคะ มีค่าจัดส่งอยู่ที่ 50 บาทค่ะ เราจัดโปรโมชั่นนะคะ 4 ห่อ 600 บาทนะคะสำหรับโอนนะคะ จัดส่งฟรีค่ะ แต่ถ้าให้เก็บปลายทางนะคะ ก็จะบวกเพิ่ม 20 บาทนะคะ เป็น 620 บาทค่ะ สมุนไพรตัวนี้นะคะ เป็นสมุนไพรล้วนๆเลยนะคะ เป็นสินค้าโอท็อปมีสมุนไพรด้วยกัน 8 ชนิด ตัวนี้เป็นแบบใช้ต้มดื่มนะคะ ก็คือให้เรานำสมุนไพรทั้งหมดนะคะ เทใส่ในถุงต้มนะคะ ตัวนี้เขาจะแถมถุงต้มให้ด้วยนะคะ คือสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ เทสมุนไพรทั้งหมดนะคะ ใส่ในถุงต้มแล้วนำไปเคี่ยวนะคะ ไปต้มน้ำเดือด ใช้น้ำอยู่ที่ 3 ลิตรครึ่งนะคะ แต่ถ้าเราอยากได้น้ำที่เข้มข้นนะคะ ให้เราลดปริมาณน้ำลงนะคะ เคี่ยวนาน 20-30 นาทีค่ะ หรือว่าจะเคี่ยวนานกว่านั้นก็ได้นะคะ ยิ่งถ้าเราเคี่ยวนานนะคะ เราก็จะได้ตัวสมุนไพรที่เข้มข้นยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากที่ ได้สมุนไพรแล้วนะคะ เราจะรอให้เขาเย็นนะคะ เย็นแล้วถึงจะนำมากรอกใส่ตู้เย็นนะคะ ไว้ดื่มเพียง1แก้วก่อนนอนเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่เราดื่มไปแล้วนะคะ 6-8 ชั่วโมงนะคะ สมุนไพรเขาก็จะทำงานนะคะ ออกฤทธิ์ได้ดีมากเลยนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะไม่เพียงแต่จะช่วยดีท็อกขับของเสียออกแล้วนะคะ ก็ยังมีผลพลอยได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพุงยุบน้ำหนักลดนะคะ อาการปวดหัวปวดไมเกรนเหล่านั้นนะคะ ก็จะหายไปนะคะสำหรับใครที่พุงหนาขาใหญ่ก็จะช่วยสลายไขมันได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่ถ้าสำหรับใครที่ไม่ต้องการที่จะให้น้ำหนักลดนะคะ ก็ให้ทานอาหารได้ตามปกติเลยนะคะ ไม่ต้อง ควบคุมในเรื่องของการทานอาหารนะคะ แต่ถ้าใครนะคะอยากต้องการที่จะให้น้ำหนักลดนะคะ ก็ ต้องช่วยในการควบคุมอาหารด้วยนะคะ ก็คือทานในปริมาณที่น้อยลงนะคะ แล้วก็งดพวกของหวานของมันของทอดนะคะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ห่อละ 150 บาทนะคะ ดื่มได้นานค่ะ 2-3 สัปดาห์นะคะ คือว่าสุดคุ้มมากเลยนะคะ ดื่มกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะคะ 4 ห่อ 600 บาท จัดส่งฟรีนะคะ แต่ถ้าอยากได้ในราคา ถูกๆนะคะ 10 ห่อนะคะ เรามีเรทราคาส่งนะคะ อยู่ที่ 1,170 บาทนะคะ ถ้าเก็บปลายทางก็ 1,220 บาทค่ะ ดื่มได้นานนะคะ แล้วก็ดื่มกันได้ทั้งครอบครัวกันเลยนะคะ
EP นี้นะคะ EP นี้มาแบ่งฝักโชค9ชั้นนะคะ ตัวนี้ต้นแม่เขาเป็นดำชมพูส้มม่วงค่ะ ฝักนี้พร้อมแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ยาวมากค่ะ ตัวนี้ให้ที่ 800 ส่งฟรีนะคะ ฝักนี้ 800 ส่งฟรี และให้จองนะคะ ให้จองฝักนี้ด้วย ฝักนี้ก็ให้ที่ 800 ส่งฟรีนะคะ อันนี้ก็ใกล้แล้วค่ะ เป็นดำชมพูส้มม่วงนะคะ ดำชมพูส้มม่วงใบหนาแข็งแรง ตอนนี้ตัวนี้เขาเข้ามาที่โทนสีสนิมส้มนะคะ สีสนิมส้มใบหนาแข็งแรงดีค่ะ ทนโรคด้วยนะคะ น้องทนโรคด้วยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ฝักนี้นะคะ ให้ที่ 800 เท่านั้นค่ะ 800 ส่งฟรีค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็ให้จองค่ะ ตัวนี้ให้จองอีกประมาณสัก2 อาทิตย์นะคะ ตัวนี้ก็ ไปได้ค่ะ ให้ที่ 800 ส่งฟรีเช่นกันค่ะ แล้วก็จะมีฝักนี้นะคะ ฝักนี้ก็ให้ที่ 800 ส่งฟรีค่ะ ตัวนี้ก็ใหญ่มากเลย ตัวนี้จะเป็นออกไปทางโทน แม่จะออกไปทางสีเหลืองนะคะ ด่างค่ะ ด่าง แต่ว่าเหมือนจะไปทางสีเหลืองนะคะ จะออกไปทางสีเหลือง ตัวนี้ไปเลี้ยงในร่มเยอะค่ะ น้องก็เลย สีเหมือนจะมาช้าค่ะ สีจะมาช้าและจริงๆก็ด่างมาช้าด้วยค่ะ เพิ่งจะมาเปิดด่างช่วง ใบบนนะคะ ให้ที่ 800 ส่งฟรีเช่นกันค่ะ ถ้า สนใจนะคะ ฝักที่ 1 ฝักที่ 2 หรือว่าฝักที่ 3 นะคะ ก็สามารถแจ้งได้นะคะ ให้ที่ฝักละ 800 บาทค่ะ ค่ะสำหรับนี้นะคะนุกก็ฝากไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ